สวัสดีครับ adaof นะครับ วันนี้เราอยู่กันในงาน Seven Knights Rebirth นะครับ งานแถลงข่าวครั้งแรกที่กำลังจะเปิดเซิร์ฟ global อีกไม่นานนี้แล้วครับทุกคนนะฮะนี่ครับบอกเลยว่างานยิ่งใหญ่อลังการคอสเพลย์สุดสวยคือปัดแทหล่อมากนะฮะก็เรียกได้ว่ายังคงคุณภาพของ Seven Knights ของ Netmarble นะครับที่ทำดีมาตลอดตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับมาถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในงานกันครับผม พอมาถึงนะครับลงทะเบียนเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราจะได้เป็น gift set ตัวนี้นะครับนี่เลย Seven Knights Rebirth นะครับแล้วของเทพคือด้านในคือกล่องมันเต็มถุงมากๆทุกคนนี่ปั๊บโคตรอย่างสวยนะครับนี่กล่องตัวของ Seven Knights Rebirth เริ่มเลยด้านในเนี่ยจริงๆเปิดมานะครับมันจะเจอกับเสื้อนี่แหละอ่าแต่ว่ามันจะมีของอีก one two three three อ่าโบดินี่ไงมันคือเสื้อที่ใส่อยู่นะครับนี่แล้วก็มีตัวของการ์ดยอนฮีด้วยนะครับ The new chapter begins นะครับ you are part of the global launch of the Seven Knights Rebirth นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวของ gift set เล็กน้อยให้นะครับนี่ไม่ให้สแกนหรอกน่าจะมีของให้เราเล็กน้อยนี่ครับนะเป็นตัวรอบแถลงข่าวเนาะ press con แล้วก็มีตัวของ พระแจ้นะครับนี่รูปอีวานน่ารักกันทีเดียวแล้วก็ตัวนี้ก็คือเสื้อที่ผมใส่อยู่เป็นแจ็คเก็ตของ Seven Knights Rebirth สุดเท่งอนะฮะของดีทุกคน นะครับอันนี้คือตัวของ tester นะครับทดลองเล่นซึ่งจริงๆเนี่ยมีภาษาไทยนะครับแล้วก็เสียงภาคไทยหมดครบเรียบร้อยนะครับรอบนี้มากับตัวของ Unreal Engine ไฟว์ ฉะนั้นเนี่ยคือ Quality Graphic คือแบบเวอร์วังแน่นอนครับนี่อยากจะให้ดูนี่เหลือเกินนะครับคือแบบพอเป็น iPad อะคือบ้านผมไม่มีไงเออเราเล่น iPhone กับแบบเล่นใน พี ซี version อะอันนี้คือแบบโหภาพสวยตระการตามากนะครับดูฮะนี่ไงภาคไทยไงเจอลิสเรานะครับกดเข้ามากี่ทีก็เสียตังค์ตลอดนะครับนี่น้องเมย์ดูสิ วันนี้มีจดหมายอะไรหรือเปล่าโอ้นี่รับอะไรมาเพียบเลยเนี่ยขออนุญาตลบนะครับเดี๋ยวรู้นี่ลบเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็อย่างตัวของโคลอี้นะครับสุ่มกาชาไงเสียงดีมากแล้วก็ได้กลิ่นอายของเสียงภาคไทยสมัยก่อนด้วยนะครับบางคนเนี่ยเขาใช้นักพากย์คนเดิมด้วยอ่ะก็เดี๋ยวเรามา explore กันต่อไปนะครับว่าเสียงใครคุ้นใครบ้างนั่นเองนะครับผมด้วยความที่กราฟิกมันสวยมากเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตพาไปรีวิวแบบ iPad จอเบิ้มกันครับอันนี้ปรับ frame rate สูงสุดเลยนะแล้วก็มาที่คุณพ่อซิเวสตานะครับไปดูหมวดผจญภัยกันแล้วก็ขออนุญาตไปเก็บดาวเพิ่มหน่อยดีกว่าเอานี้แล้วกันนะครับนี่ map หนึ่งเฮ้ยโอ้โหด่านนี้เลยด่านหกทำไมดาวไม่เต็มนี่โอ้โหแล้วทีมอะไรครับเนี่ยพี่ชายอ่ะไปเดี๋ยวพาไปดู cutscene กันนะครับนี่เสียงเสริงอลังการงานสร้าง ไง กราฟิกสุดเวอร์นะครับแล้วก็ตัวของ gameplay เนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับนี่ยังคงจองสาม skill ได้เหมือนเดิมนะครับ wave หนึ่งเสร็จต่อ wave สองนะครับนี่มีเดซี่ด้วยไงโอ้โหยูชิน ทีมขนาดนี้นี่ไง กดสอง skill สามดาวไงเบิ่มเบิ่มโอ้โหสุดยอดครับผม ครับ สวัสดีครับแอดออฟนะครับแอดออฟทีวีนะครับก็เหมือนกันช่องเกิดมาจาก เจ็ดเค ก็ไม่อยากจะพูดถึงอายุปีเพราะว่าเกือบสิบปีละ
เฉลยแล้วนะคะ แต่ก็ถือว่านานใช้ได้เลยนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปตอนที่ด้วยอายุปีที่บอกนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมเกรด
ค่ะ
top top ในตลาดในตอนนั้นที่กราฟิกเอยระบบการเล่นสนุกแล้วก็unique
อืม
ไม่ซ้ำใคร ขนาดที่ว่าเวลาผ่านมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเกมไหนที่ ทำระบบแบบนี้ออกมา
ค่ะ
ยังคงเป็นความ unique ส่วนตัวแล้วก็อัปเกรดขึ้นไปอีก แล้วก็เราเองก็เป็นผู้เล่นที่ชอบเล่นปุ๊บ เราอยากทำ commu เนาะก็ทำให้เราเนี่ยเป็นชื่อของเรามาตลอดเกือบสิบปีเนี่ยไอแอดออฟแอดกล้องเนี่ยเพราะว่าเราเป็นแอดมินของกลุ่ม
อืม ค่ะ
commu เกมที่เราสร้างขึ้นมา เพราะว่าเราอยากมัดรวมเพื่อนๆที่ชอบเกมนี้ไว้ด้วยกัน
ตอนนี้ community เป็นยังไงบ้างคะ
คึกคักมาก <laughs> ด้วยความที่ Rebirth กลับมาหลังจากที่ช่วงที่เคยมี
ค่ะ
ไอ พี ใหม่เมื่อกี้ที่เขา present ก็มี Seven Knights สอง Seven Knights ตัวของไอดอลอะไรอย่างนี้นะครับก็อันนี้คือเรียกได้ว่าปลุกกระแสที่เราเคยชอบกันมาแบบ
ค่ะ ค่ะ
comeback กันหมดเลย
อืมอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะคะ
แต่ทางนั้นดูท่าจะแย่เอานะ ไปช่วยทางนั้นก่อนนะ
เรียกได้ว่าถ้ามี adaof ก็ต้องมีแอดอ่องแอด
แอดกอง
กาแอดกอฟแอดอ่องนะครับ <laughs> เรากลับมา reunion อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อาจจะไม่ได้ทำคอนเทนต์ด้วยกันมานานมาก แม้ว่าเกมนี้จะเป็นจุดกำเนิดของพวกเราก็ตามนะครับวันนี้ก็ถือว่าดีใจมากที่ได้กลับมาเป็น host ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งบน stage ของเกม Seven Knights เดี๋ยวมาสัมภาษณ์แอดกล้องนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ ก็ยินดีมากเลยนะฮะที่ได้กลับมา
เออเสียงไปแล้วโทษที
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ก็ดีใจดีใจ เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นในการเป็นสตรีมเมอร์ในการเริ่มสนใจในการที่จะทำคอนเทนต์เกม
อืม
มาสนุกร่วมกับเพื่อนๆที่เล่นเกมเดียวกัน
ครับ
นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นผมพี่ออฟหรือว่าใครหลายคนมันเป็นจุดเริ่มต้นจริง ๆซึ่งการที่เราได้ไปตะลอนมาหลายเกมมากสุดท้ายเราได้มีโอกาสกลับมาที่เกมนี้พร้อมกับเวอร์ชันใหม่ที่เป็น
อืม อืม
Unreal Engine ห้า แต่เขากลับมาพร้อมเสียงพากย์ไทยที่น่าคิดถึงเนี่ยโอ้โหเล่นแล้วมันมีความสุขมากเลยอะ
ของแท้ นะใช่ไหม feeling ตอนที่แบบเราเล่นเป็นไง
เออตอนที่ แบบมันแบบได้จับกลับมาจับครั้งแรกแบบโอ้โห ความคิดถึงนี้มันอะไรกัน เออคือ
nostalgia สุด
แล้วแบบว่าด้วยการที่เขาไปพัฒนาระบบระบบอะไรต่างๆมาเนี่ยจากที่เล่นมาก็คือเอาของเก่ามา แต่ทำให้มันสะดวกสบายขึ้นเหมาะกับยุคสมัยใหม่ที่เราอาจจะแบบเฮ้ยฟาร์มแล้วเปิดจอทิ้งไว้ไม่ได้
ๆอืม อ่า อืม
ก็มีพับจอฟาร์มได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยการเล่นในแต่ละวันก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ยังให้ความสนุกกับตัวเกม
ใช่
ความมันแบบเดิมไก่ชนที่เราชอบกันที่แบบโอ้โหเปิด
อืม
เอ ไอ ตีกันแล้วเรามานั่งพากย์นั่งเชียร์กัน
ถ้าชนะใครเก่ง
เออเราเราเก่ง
เราเก่ง ถ้าแพ้
แม่ง เอ ไอ กากว่ะพี่
บอทแม่งไม่ออกไงอะไรเงี้ย
บอทไม่โอเคเลยอะไรอย่างงี้เนอะแต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของเกมนี้ที่ทำให้เราชื่นชอบ แล้วก็เล่นมันมาตั้งแต่ภาคแรก แล้วก็ดีใจมากที่ได้กลับมาสนุกกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งในภาคนี้
อ่า
หวังว่าจะได้เจอกันตอนเกมเปิดนะครับ
ครับผม อ่านะฮะก็ฝากติดตามผมด้วยแล้วก็ไอ้กล้องด้วยก็ยังคงมี stream ของ
อืม
Seven Knights Rebirth วงอยู่นะครับกลับมาพูดคุยกันได้เนาะกับเราสองคนนะครับแล้วบอกเลยว่าในงานนะครับเรารวมตำนานของ
ครับ
Seven Knights ไว้เยอะมากนะครับและนี่คือทีดีตวยบวยมัดตวยครับผม
ทีตี้บิ๊กมาสเตอร์เออเอาใครเอา
นะครับ เป็นไงบ้างวันนี้ได้มางาน Seven Knights Rebirth ความทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับพวกเราที่เติบโตมากับเกมนี้เกือบสิบปีไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างเลยก็จะบอกว่า
ถือเองครับ
โอเคถือเองด้วยเออตอนนี้เมื่อยแล้วฮะ
เออ
ก็เป็นงานอบอุ่นนะเห็นมาหลายคนอ่ามี influ มาหลายคนรวมถึงเนี่ยแอดออฟแอดกล้องอะไรมากันเต็มเลย แล้วก็มีบรรดาคอสเพย์มาด้วยใครอยากถ่ายลงถ่ายรูปอย่างเงี้ยโอ้จัดหนักกันเต็ม
ครับ
แต่รู้สึก คิดผมไม่มา
ใครนะ
คิดทีมถึกเดท
อ๋อมีดาบมาไง
เออ มีแค่ดาบตัวไปไหนไม่รู้
เออ
เออก็รู้สึกว่าแบบมี feeling เดิมๆอ่ะอะไรประมาณนี้
มีขายคลิปอะไรของภาคหนึ่งไหมที่แบบภาคไปสิบนาทีดาบเดียวคุ้นๆนะคนเขาจำคุณได้อะ
อ๋อก็เอาให้มันคุ้มไงเออดาบเดียวให้มันคุ้มค่า
ออโต้ทีกี่นาทีนะ
ตอน auto ทีก็เต็มเต็มเวลาห้านาที
คุณ เอฟ ซี ทีทีมไหนนะเล่นมาตลอดอ่ะแล้วภาค
ทีมถึกทีมถึกตลอดตอนตอนนี้ก็ทีมถึก
จริงเหรอเก่งไหม
ใช่ เก่งสิเออต้องคิดก่อนคิดก่อนกูแพ้ทีมไหนมั่งวะ
อ๋อ <laughs> ตึงเกินอันนี้เห็นอยู่อันดับหนึ่งแล้วนะครับตื่นมาตีห้าคุณแอบไต่ arena ผมเห็นอยู่เอากรอบ
ใช่ไต่ลีน่ามาเอากรอบอ่าวันถัดมาแม่งบอกว่าได้ทุกคน
เออ <laughs> อด
อด
มีทุกคนก็มีนะครับอ่ะฝากฝากช่องทางนิดนึง
อ่าก็อย่าลืมนะครับใครติดตามหรือใครเล่น Seven Knights Rebirth หรืออะไรคิดว่าจะเล่น Seven Knights Rebirth อ่ะฝากติดตามเฮตี้บิ๊กวัตเตอร์ไว้ด้วยนะจ๊ะ
ครับผมนะขอบคุณครับไว้เจอกัน
อ่าแล้วเจอกันจ้ะ
ยังไม่ได้มีแค่นั้นนะครับเรายังมีจุงโกะนะครับที่ตอนนี้เติบโตไปเป็น เอ็ม โอ แล้วแต่เขายังไม่ลืม เจ็ด เค นะครับสวัสดีจุงโกะครับผม
กลับมาสวัสดีครับ
อ่าเอาไปถือเองแนะนำตัว
สวัสดีครับจุงโกะครับก็เริ่มทำ YouTube จาก เจ็ด เค นี่แหละ
อ่า
ตามพี่ออฟมาเลย
ครับ
อ่า
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกได้กลับมางาน Seven Knights แต่ว่าเป็น Rebirth
ก็ตื่นเต้นแล้วก็รอเล่นแน่นอนเซิร์ฟ global แล้วก็เดี๋ยวรอเต้นกับพี่ออฟ
เล้าใจและจุงเป็นนักเต้นอยู่แล้วนะฮะอ่าโอเคแล้วฝากฝากช่องทางนิดนึง
โอเค ก็ฝากติดตามช่อง YouTube จุงโกะด้วยนะครับเดี๋ยวไว้จะลงคลิปลงไกด์เรื่อยๆครับ
ไอ้คำว่าไว้จะลงเนี่ยคือในช่องนี้มีเยอะมาก
ลง อ่ามีลงบ้างแล้ว
อาจารย์จุงนี่คือถือไม้ชี้กระดานไว้เยอะแล้วนะครับแต่ก็ฝากติดตาม
ก็ตามพี่ออฟอยู่อ่าโอเค
อ่า โอเคขอบคุณครับไว้เจอกัน
เจอกันครับสวัสดีครับ
บอกเลยว่าถ้าพูดถึง เจ็ด เค ขาดคนนี้ไปไม่ได้ครับพี่ซันวาวครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าเรียกได้ว่าเป็นคนที่อยู่กับมาตั้งแต่บุกเบิกรุ่นเดียวกันกับพวกเราเลยนะครับตั้งแต่เกมเปิดภาคแรกนะครับแล้วก็ได้แวะเวียนกลับมาที่ภาค Rebirth กันด้วยนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ซันนิดนึงครับแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้มางานภาค Seven Knights Rebirth ในวันนี้ครับ
รู้สึกแก่ครับ
เมื่อกี้กล้องพูดว่าแบบสิบปีเครียดไม่ถึงเนาะ
รู้สึกแบบว่ามันได้เห็นถึงการเติบโตของพวกเราแล้วกันเนาะเพราะว่าเราอยู่กับเกม Seven Knights มาเนี่ยก็เรียกว่าใน creator ของสายเกมมือถือหรือว่าทำ commu เนี่ยเป็นเกมแรกของผมเลย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเกมแรกของ Adobe ด้วยเปล่า
ถูกต้องเรามากับเกมนี้
ถูกต้องก็เลยว่าเออเหมือนได้กลับมาเจอครอบครัวเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คาดหวังว่ามันจะจะเจ๋งนะจะโอเคคุ้มค่าการรอคอยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ นะฮะฝากฝากช่องทางพี่ซันจะมีไลฟ์หรือคลิปหน่อยไหม
ปกติสู่สายภาคเกม อีสปอร์ตมากกว่าอ๋อแต่ว่าก็มีทำเกมมือถือที่ตัวเองเล่นบ้างครับแล้วก็ติดตามได้ครับที่เพจ
อ่า
Sun Watchester ครับ
ครับผมนะไปเจอกันครับคุณพี่ซันครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงานแถลงข่าวในวันนี้สนุกไหมกับงานบรรยากาศต่างๆนะครับนี่คือจบแล้วเรียบร้อยนะครับด้านหลังก็จะเป็นวันเปิดตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์ global นะครับยังไงใครที่ติดตาม Seven Knights Rebirth นะครับโหลดมาเล่นกันได้ สิบแปด กันยายนรอบนี้ไม่เลื่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันกับ Seven Knights Rebirth Global ครับผมบ๊ายบาย
ต่อให้เป็นแม่เดี่ยวหลวงของข้าฝีมือตกหรือเปล่านะ ยั้งมือไม่ค่อยอยู่
รางวัลสุดท้ายแล้ว
Seven Knights Rebirth ลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้เลย